สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1077 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพฤหัสบดีที่ 24 เมษายน 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเบอร์โทรนี้ครับพี่ๆครับ 0962594093 เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้ง่ายๆเลยครับพี่ๆครับหรือจะ add ไลน์ก็สแกน QR code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้ครับพี่ๆครับนี่นะพี่น้องฝากไว้ด้วยครับพี่ๆครับและก็พี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆแล้วก็วันนี้ พระประมาณนี้ครับพี่ๆครับ38รายการครับพี่ๆครับเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังครบถ้วนเหมือนเดิมครับพี่ๆครับราคาวันนี้แบ่งปันเบาๆครับพี่ๆ300 400 500 บาท มี 3 ช่วงราคานะครับพี่ๆครับเลือกเอาเลยครับพี่ๆชอบรายการไหนจัดไปครับพี่ๆแต่ส่วนใหญ่ที่น้องดูนะครับพี่ๆครับส่วนใหญ่อยู่ที่300ครับพี่ๆครับนี่มี400กับ500อยู่ไม่กี่รายการหรอกครับพี่ๆครับนอกนั้นจะ300เยอะเลยครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่เนาะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพักกันไปนั่นคือกติกาของเราครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะครับพี่ๆราคาแบบนี้พี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนครับพี่ๆครับไม่มีดราม่ากันนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมนะพี่นะก่อนจะเริ่มต้นรับชมครับพี่ๆครับคลิปนี้รบกวนจริงๆครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเฮงดีพระบ้านให้ด้วยครับพี่ๆครับจะขอบพระคุณพี่ๆอย่างสูงเลยครับพี่ๆครับนี่ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับแล้วก็วันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเย็นๆแบบนี้น้องจะไปไวนิดนึงนะครับพี่ๆครับ ถ้าไปไวเกินไปยังไงกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับก็วันนี้เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่น้องเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับนี่เลย เริ่มต้นรายการที่1ครับพี่ๆที่นี่เลยครับพี่ครับแบบนี้พระลีลาเม็ดขนุนครับพี่ๆครับพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินเก่าๆสวยงามดี มีเม็ดกรวดเม็ดแร่ครับพี่ครับให้เราได้เห็นนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยเลยครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระเนื้อดินละเอียดละเอียดแบบนี้เก่าๆสวยๆน่าใช้ดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่2พี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยครับพี่ครับนี่พระผงกลีบบัวหลวงปู่เงินหลวงปู่เงินหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ครับแบบนี้ปี15นะพี่น้องปี15ครับพี่ๆครับพิมพ์กลีบบัวใหญ่ปี15เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงพ่อเงินปี15เก่าๆสวยงามดีเลี่ยมเดิมๆพี่ครับได้มาแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสมเด็จพุทธซ้อนแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสมเด็จพุทธซ้อนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยเก่าๆสวยงามดีนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อหาเป็นไงครับพี่ๆเก่ากึกเลยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรพี่ครับมวลสารเต็มๆครับพี่ครับนี่อุดเขาเรียกอัดแน่นไปด้วยมวลสารครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเนื้อแบบหนึบๆแน่นๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่เห็นไหมครับพี่ครับก้อนมวลสารเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้พระสมเด็จพุทธซ้อนเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆต้องดูแบบนี้พี่ๆครับพระสมเด็จองค์นี้ครับพี่ๆผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับเนี่ยพุทธคุณเข้าเนื้อเข้าหนังแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีทำให้เราเห็นเนื้อหาด้านในนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ครับต้องบอกว่าเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ๆผ่านการใช้งานมาแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยแตกระแหงเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเนี่ยพระสมเด็จครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่พุทธกวักบัวฟันปลาหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆพระเนื้อผงสวยๆแบบนี้นะครับพี่ครับเนื้อผงผสมน่าจะเป็นผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับเนื้อผงน้ำมันเก่าๆสวยงามดีเป็นพระพุทธกวักครับพี่ครับแบบนี้บัวฟันปลาสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆเลี่ยมมาแบบนี้เลยครับพี่ครับเลี่ยมมาแบบนี้เลยน่าใช้มากๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเอาไป300 บาทหลวงพ่อกวยเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่6ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยเนี่ยหลวงปู่ทวดครับพี่ครับแบบนี้เนื้อว่านสบู่เลือดพี่ๆครับผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้แล้วครับพี่ครับเนื้อแดงเลือดๆแบบนี้เลือด เนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแดงเลือดๆแบบนี้มีความงดงามมีความน่าใช้ดีแห้งมากๆครับพี่ครับแห้งๆเก่าๆสวยงามดีออกแดงเลือดๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อว่านสบู่เลือดสวยจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ดูหน้าตาครับพี่ครับติดอย่างนี้เลยพี่สวยงามดีลองดูนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่7พี่ๆนี่เลยครับพี่ครับนี่พระสมเด็จเนื้อผงน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับสีน้ำตาลแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเขาเรียกว่าสมเด็จฟ้าผ่าครับพี่ครับสมเด็จฟ้าผ่าแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแก่มวลสารจัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เขาจะมีเนื้อถ้าโตจะไม่ผิดนะพี่น้องเขาจะมี3โซนครับพี่ครับจะมีน้ำตาลมีเขียวแล้วก็มีขาวครับพี่ครับแบบนี้ครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูได้เลยครับพี่ครับน้ำตาลขาวเขียวประมาณนี้นะพี่น้องถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จฟ้าผ่าแบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสวยงามน่าใช้มากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ครับนี่เนื้อผงพุทธคุณเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ครับสมเด็จฟ้าผ่าสวยดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่เหรียญหลวงพ่อเฮงครับพี่ครับแบบเนี้ยหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมแบบนี้สวยนะครับพี่ๆครับชื่อดีๆพี่ครับชื่อเฮงนะพี่น้องแบบนี้เนื้อทองแดงรมดำสวยงามและคมชัดดีพระบ้านเดิมๆครับพี่ๆครับพระบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้นะครับพี่ๆครับเอาลงมาจากหิ้งแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมแบบนี้สวยมากๆครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อทองแดงรมดำน่าใช้สุดๆครับพี่ครับสวยงามและคมชัดแบบโอ้โหไม่ต้องลงกล้องก็ยังเห็นความคมชัดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่9พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆเนี่ยหลวงพ่อแช่มนะครับพี่ครับหลวงพ่อแช่มแบบนี้ครับพี่ๆพ่อแช่มวัดนายางแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระอินทโชติเนาะพี่น้องหรือว่าหลวงพ่อแช่มแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีเนื้อทองแดงเก่าๆพี่ๆลองดูบ้านๆบ้านจัดๆแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้น้องได้มาแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยเก่าเก็บเก็บเก่าเก่าเก็บแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆหูห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่นี่ดูเนี่ยครับพี่ครับข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่ากึกเลยแบบนี้หลวงพ่อแช่มวัดนายางเก่าดีสวยงามดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆได้มาแบบนี้เอาไป300 บาท ราคาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหแบ่งปันแบบสุดๆแล้วครับพี่ๆครับไม่มีจะเบาที่ไหนเบาได้กว่านี้แล้วครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่นะพี่นะพระพรหมพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้ครับพี่ครับต่อโค้ชชอช้าง1ตัวรอยจาน3จุดแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยมากๆพี่ๆแล้วก็เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระพรหมพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่โอ้โหดูตอกแบบนี้ครับพี่ครับตอกชอช้างแล้วก็มีรอยจานแบบนี้ครับพี่ครับตอกชอช้างแล้วมีรอยจานด้านหลังแบบนี้สวยงามดีเนื้อตะกั่วครับพี่ครับเนื้อตะกั่วแบบนี้พี่ๆสมัยโบราณนะครับพี่ครับคนสมัยก่อนบอกว่าเนื้อตะกั่วดีเพราะว่าอ่อนเวลาแบบว่าพุทธปลุกเสกไปเข้าเนื้อง่ายแบบนี้ก็ว่ากันไปนะพี่น้องตามความเชื่อครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับดูพี่ๆเลี่ยมขนาดนี้ครับพี่ครับนี่แค่ผมบอกราคาไปนะพี่นะแค่ค่าเลี่ยมนี่ก็จะหมดอยู่แล้วครับพี่ครับบอกตามตรงเลยว่าถ้าได้ราคานี้ไปพี่ๆเอาพระเหรียญไปได้เลยครับพี่ครับ1เหรียญเอาไปเปลือยพี่ๆครับเอาไปเลี่ยมแบบนี้พี่ๆผมว่าเกินผมว่าเท่าถ้าจะแทบจะเท่าเลยพี่ๆครับแบบนี้อันนี้เหมาด้านมาได้แบบนี้นะครับพี่ๆครับไม่แพงก็เลยมาแบ่งปันกันไปนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลแบบนี้ครับพี่ครับชัยนาทพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เดี๋ยวถ้าน้องบอกราคาไปนะพี่น้องบวกค่าเลี่ยมกับพระแล้วนะครับพี่ๆครับผมว่ายังไม่ได้เลยนะพี่นะแบบนี้เลี่ยมเลนหนักปึ๊กเลยพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาไป300 บาท พี่ๆลองได้เลยเอาเหรียญนี้ไปครับพี่ครับอันนี้เอาลองดูนะพี่น้องเอาเหรียญนี้ไปครับพี่ครับเนี่ยเอาเหรียญนี้ไปเลี่ยมเลนแบบนี้ครับพี่ๆครับผมว่าเกินนะพี่นะดีไม่ดีเกินพี่ๆครับแบบนี้เอาลองดูแล้วกันพี่ๆอย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่12ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่แบบนี้พี่ๆนี่เลยพี่ๆใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ครับแบบนี้ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรืออาจารย์ทิมแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีเสา5ปี2526แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยๆเลยพี่ๆครับเหรียญเสมาใต้ร่มเย็นแบบนี้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่ครับน่าใช้ดีครับพี่ๆน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ครับนี่เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆแห้งๆแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูนะพี่น้องใต้ร่มเย็นสวยงามดีหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแบบนี้ปี2526แบบนี้เอา300 บาท เรียบร้อยพี่ๆเอาขึ้นคอได้เลยแบบนี้เอาแค่300 บาทครับพี่ครับราคาเบาวิวพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่หลวงพ่อดิ่งเหรียญนี้เข้มขลังมากครับพี่ครับบอกได้เลยว่าเข้มขลังจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ พระครูพิบูลคณารักษ์แบบนี้นะพี่น้องหรือว่าหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีนี่เลยเจ้าคณะอำเภอบางปะกงแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญเก่าสวยงามและคมดีเดี๋ยวต้องบอกว่าเหรียญเก่าสวยงามและน่ารักดีมีความเข้มขลังดีครับพี่ครับแบบนี้ต้องบอกว่าเข้มขลังดีนะพี่น้องแบบนี้เนี่ยครับพี่ๆลองดูเนี่ยปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าๆเดิมๆพี่ๆครับแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับ2481พี่ๆลองดูนี่เลยอย่างนี้ครับพี่ครับอยู่ที่การเก็บรักษาครับพี่ครับแบบนี้อันนี้เขาปล่อยไว้บนหิ้งแบบนี้นะพี่น้องอาจจะโดนความชื้นโดนอากาศเอาไปสัมผัสแบบนี้ครับพี่ๆครับทำให้เกิดเป็นผิวพรรณแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป300 บาท ราคาแบบนี้น่ารักน่าใช้ครับพี่ๆครับไม่ได้แพงแล้วครับพี่ครับเอามาแบ่งปันกันจริงๆครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ครับนี่หลวงพ่อจือพี่ครับหลวงพ่อจือหลวงปู่จือนะพี่เนาะหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆนี่เลยวัดเขาตะเงาะอุดมพรแบบนี้ครับพี่ครับแบบนี้วัดอำเภอหนองบัวหรือไม่ต้องอำเภอ หนองบัวละเหวพี่ครับจังหวัดชัยภูมิแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ครับแบบนี้ผิวไฟเดิมๆพี่ครับแบบนี้บ้านๆเลยพี่ๆลองดูสวยดีครับพี่ครับดูในหน้าตาติดคมชัดดีจมูกโด่งๆแบบนี้นะครับพี่ครับหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพรแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยหลวงปู่จือ พันธรรมตโตนับแบบนี้ครับพี่ๆครับขอไปพี่ๆครับน้องไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูพี่ๆผิวไฟติดตามซอกตามมุมแบบนี้นะครับพี่ๆครับดูได้เลยครับพี่ครับเส้นสายฝนขนแมวเต็มๆพี่ครับแบบนี้สวยงามดีรุ่นหนึ่งครับระบุไว้อย่างนี้นะพี่น้องรุ่นหนึ่งแบบนี้วัด เขาตะเงาะครับพี่ครับแบบนี้อุดมพรพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องหนองบัวละเหวชัยภูมิแบบนี้เก่าๆสวยงามดีดูตัวตัดครับพี่ๆครับแบบนี้ดูตัวตัดเลยพี่ๆห่วงเดิมๆหูเดิมๆอยู่ครบครับพี่ๆครับห่วงเดิมๆหูเดิมๆอยู่ครบแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับจอบเข้าไปแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆเขาบอกว่าเป็นเสื้อเกาะเนาะพี่เนาะเสื้อเกาะฝั่งทนแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อโลหะเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับเนื้อองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าออกจัดจ้านดีนะพี่นะออกจัดจ้านดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อออกจัดๆดีครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูน่าจะแก่วันนะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆครับแบบนี้ ลองดูครับพี่ๆนี่อย่างนี้เลยครับพี่ครับเนื้อโลหะผสมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะจอบพับไปแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเนื้อเนี่ยผมดูว่าแบบดูค่อนข้างสีค่อนข้างเปล่งปลั่งดีจังเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่16พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่โอ้โหปั๊มเตารีดแบบนี้ครับปั๊มเตารีดแบบนี้หลวงปู่ทวดนะพี่นะตรงนี้จะมีรอยกับๆตรงนี้นิดนึงครับพี่ๆครับน่าจะเกิดจากการรีดโลหะไม่เรียบครับพี่ๆครับน่าจะเกิดจากการรีดโลหะไม่เรียบครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับปั๊มเลยติดไม่ถึงนะครับพี่น้องแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆแต่ว่าสวยดีครับพี่ครับโดยรวมผมยังดูสวยงามดีอยู่เลยพี่ๆหน้าตัวทอหลังตัวหนังสือบล็อกเสาอากาศด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้โอ้โหถ้าผมว่าถ้าปั๊มติดเต็มนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยต้อง400-500ขึ้นไปแล้วครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงเพราะว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนนะพี่นะตรงนี้ครับพี่ครับเขามีปั๊มไม่ติดตรงนี้นิดนึงครับเป็นรอยกลับๆนิดนึงนะพี่น้องแบบนี้แต่ว่าถ้าดูโดยรวมผมว่าแหมเอาไว้ใช้ได้ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าส่วนตัวนะพี่น้องโดยรวมสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับดูพี่ๆแหมติดนิดเดียวครับพี่ครับติดนิดเดียวนอกนั้นครบเลยพี่ๆแบบนี้เอา300 บาท หน้าตัวทอหลังตัวหนังสือบล็อกเสาอากาศสวยดีเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับหลวงพ่อเดิมแบบนี้พี่ๆลองดูดิน้องหลวงฐานสูงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมพี่ๆเนี่ยบ้านหิ้งๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ครับเอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆเอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับหลวงพ่อเดิมแบบนี้เก่าดีสวยงามดีไม่มีรอยจานที่ใต้ฐานนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมแล้วเป็นน้องหลวงฐานสูงองค์นี้ครับพี่ครับหล่อโบราณสวยจริงๆครับพี่ครับแบบนี้แล้วดูตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อเดิมยังติดคมชัดดีอยู่เลยครับพี่ๆแบบนี้ลองดูเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหล่อสุนทรีวานีครับพี่ครับแบบนี้เราพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่ดูพี่ๆดูโลหะเก่ากึกเลยบ้านๆเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เหรียญหล่อสุนทรีวานีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่วัดสุทัศน์นะพี่นะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยงามดีหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับชอบมากๆครับพี่ๆหล่อโบราณแบบนี้ชอบมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพระนางพญาพี่ครับนางพญาสบายแพรครับจังหวัดพิจิตรพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้นางพญาสบายแพรครับพี่ครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีครับพี่ครับจังหวัดพิจิตรพี่ๆแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะพิมพ์นี้ค่อนข้างหายากเลยครับพี่ๆครับพิมพ์นี้ค่อนข้างหายากเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่นี่เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีนางพญาสบายแพรจังหวัดพิจิตรครับพี่ครับแบบนี้หล่อโบราณนะพี่นะนี่หล่อช่อครับพี่ครับหล่อช่อแบบนี้เก่าดีสวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆหล่อกลมแบบนี้ครับพี่ครับหล่อกลมๆแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยโอ้โหดูค่าฝุ่นเดิมๆพี่ครับค่าฝุ่นเดิมๆแบบนี้เอาลงจากหิ้งมาแบบนี้เลยครับพี่ๆห่วงหูเขาเรียกอะไรห่วงเชื่อมในตัวนะไม่ต้องห่วงเชื่อมในตัวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพี่ๆเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆองค์นี้ต้องบอกว่าเก่าๆสวยงามดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่21พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่นะพี่นะแบบเนี้ยสวยงามและโดนใจไหมครับพี่ครับสวยงามและโดนใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ครับแบบนี้สมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่ครับแบบนี้ตัดพิเศษเป็นตัดใบหอกแบบนี้ครับพี่ครับตัดพิเศษเป็นตัดใบหอกแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีตัดใบหอกแบบนี้คลาสสิกดีเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆแบบนี้ลองดูไม่แพงด้วยเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเนียมครับพี่ครับแบบนี้พิมพ์พระกิ่งของตะเคียนพี่ๆพิมพ์พระกิ่งตะคองตะเคียนแบบนี้เก่าๆสวยงามดีและหายากครับพี่ๆครับต้องบอกว่าหายากเลยทีเดียวเชียวครับพี่ครับแบบนี้พิมพ์พระกริ่งของตะเคียนครับพี่ๆครับตอนนี้นะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นงบน้ำอ้อยเสียงกลมเสียงแหลมครับพี่ๆครับนี่หาไม่ได้แล้วพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับวันนี้เจอพิมพ์พระกิ่งของตะเคียน1องค์ครับพี่ครับแบบนี้เอามาแบ่งปันกันพี่ๆไม่แพงด้วยเอา300 บาท หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆครับแบบนี้อาจารย์ใหญ่สายสุพรรณบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆไม่แพงเอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่23ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระชัยพิมพ์ต้อแบบนี้ครับพี่ครับพระชัยวัดพิมพ์ต้อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีลงชาติสีแดงครับพี่ครับลงชาติสีแดงแบบนี้แล้วก็มีการปิดทองด้านหน้าพี่ๆเก่าเข้มขลังถึงใจจริงๆครับพี่ครับต้องบอกว่าเก่าๆสวยงามเข้มขลังดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระชัยพิมพ์ต้อแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลงชาติสีแดงแล้วก็ปิดทองเก่ากึกแล้วเข้มขลังจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่24ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับพระไพรีพินาศครับพี่ครับแบบนี้พระไพรีพินาศครับพี่ครับพระกริ่งไพรีพินาศแบบนี้พี่ๆ กิ่งเขย่าดังฟังชัดดีครับพี่ครับกิ่งเขย่าดังฟังชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระกริ่งไพรีพินาศพิมพ์บัวเหลี่ยมครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยสวยพี่ๆลองดูแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับระบุอย่างชัดเจนว่าไพรีพินาศแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อุดกริ่งมีรอยจานที่ใต้ก้นแบบนี้ครับพี่ๆลองดูตัวพี่น้องแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่ 25 ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่ครับพี่ครับแบบเนี้ยเต่าหลวงพ่อเงินพี่ครับเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่โลหะเก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูโลหะสิครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่ากึกเลยพี่ๆโลหะเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ดูโดนพี่น้องขึ้นออกลายตามมุ้งแบบนี้เลยครับพี่ครับออกลายตามมุ้งแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีลองดูครับพี่ครับแบบเนี้ยเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้สวยมากๆครับพี่ครับองค์เล็กๆแบบนี้กำลังน่ารักดีครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่26พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยงามดีพิมพ์ขี้ตาสามชายครับพี่ครับแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ครับพี่ครับพิมพ์ขี้ตาสามชายแล้วพี่ลองดูเนื้อหาเป็นไงครับพี่ๆครับนี่เลยได้ความเก่าด้วยความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับนี่ดูใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่ากึกเลยเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆต้องบอกว่าเขาจะวิธีการหล่อไม่เหมือนกันนะครับพี่ครับพิมพ์ถ้าเป็นพิมพ์นิยมเขาจะเป็นหล่อชอบพี่ครับพิมพ์นี้พิมพ์ขี้ตาเขาจะเป็นเบ้ากระดกแบบนี้ครับเบ้ากระดกแบบนี้เขาจะไม่มีเบ้าปิดเนาะพี่ๆเนาะก็จะออกแบบคว่ำไปอย่างนี้ครับพี่ครับแล้วก็ปล่อยให้เดือดแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เก่าๆเข้มขลังดีเอา400 บาท พิมพ์ขี้ตาสวยดีครับพี่ครับอ้วนๆลำๆคลาสสิกดีเอา400 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆเหรียญหลวงพ่อโสธรแบบนี้ครับพี่ครับนี่เหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าสวยดีนะครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้นี่เลยเก่าๆคลาสสิกดีเป็นเหรียญปั๊มนะครับพี่ครับเป็นเหรียญปั๊มแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนี่ยปั๊มสองหน้าหลวงพ่อโสธรแบบนี้สวยงดงามดีมีความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองเหลืองนะพี่เนาะเนื้อทองเหลืองแบบนี้เก่าๆสวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูพี่ๆกระไหลทองสวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้โชคดีนี่ชื่อดีๆนะพี่เนาะหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญโชคดีเหรียญกลมเล็กแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับปีหนูนี่คือปีนักษัตริย์ก็คือปีเกิดของหลวงพ่อเกษมนั่นเองนะครับพี่ๆครับแบบนี้ปี2532กระไหลทองสวยมากๆครับพี่ๆครับสุดวิสาขบูชาไตรลักษณ์แบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญโชคดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่19ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่เลยโอ้โหดูเก่าเข้มขลังถึงใจไหมครับพี่ครับเก่าเข้มขลังถึงใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้พระสังกัจจายครับพี่ครับพระสังกัจจายวัดขวางแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อเงินวัดขวางและพี่ลองดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆเก่าจริงๆพี่ครับองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าเก่าจัดๆสวยจริงๆพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเงิน พระสังกัจจายหลวงพ่อเงินออกวัดขวางครับพี่ครับแบบนี้สวยดีครับพี่ครับแบบนี้เก่าเก่าเก่ากึกเลยเนื้อหาแบบนี้คลาสสิกดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา400 บาท สวยจริงๆพี่ครับองค์นี้สวยจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเอา400ครับพี่ๆครับ รายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่30ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับออกวัดคลองขอมพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับพี่ครับแบบนี้พิมพ์พระพุทธนำน้องข้างอุแบบนี้ครับพี่ครับนี่ออกวัดคลองขอมแบบนี้ครับพี่ๆสวยดีเข้มขลังมากครับพี่ครับต้องบอกว่าเข้มขลังมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้โลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆสวยงามดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันแบบนี้เลยพี่ๆเนื้อหาโลหะนี่ผมบอกเลยว่าสุดๆแล้วครับพี่ครับเข้มขลังสุดๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่ามากสวยจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับนี่หลวงปู่สุขวัดโพไซทองพี่ครับแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับก้นอุดด้วยมวลสารแบบนี้ครับพี่ๆก้นอุดด้วยมวลสารแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่คลาสสิกมากครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ครับลองดูเนี่ยพี่ๆกระแสโลหะแบบนี้ครับพี่ครับออกเป็นเกล็ดกระดีแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนื้อโลหะผสมแบบนี้เก่าๆสวยสวยพี่ๆลองดูครับพี่ครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองแบบนี้เลยครับพี่ครับแบบนี้หล่อเก่าๆสวยดีหล่อร้อยองค์ใต้ฐานอุดด้วยมวลสารแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่32ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้รูปถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเข้มขลังดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อแดงพี่ๆครับนี่ดูพี่ๆสะท้อนปุ๊บประหลอดท่วมๆแบบนี้เลยครับประหลอดท่วมๆแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่ครับหลวงพ่อแดงครับพี่ครับแบบนี้ห้องภาพเพชรบุรีสวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้เข้มขลังจริงๆครับพี่ครับหลวงพ่อแดงแบบนี้พร้อมห้อยคอเลยครับพี่ครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่33พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆครับแบบเนี้ยพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวพี่ๆครับแบบเนี้ยนี่เลยพี่ๆครับพระเนื้อผงเก่าๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์พระสังกระจายนะพี่น้องหรือพิมพ์พุงป่องแบบนี้ครับพี่ครับยังมีคราบรักหลงเหลือให้เราได้เห็นอยู่นิดหน่อยครับพี่ครับแบบนี้โดยรวมยังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับโดยรวมยังดูน่ารักและน่าใช้ดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าดีสวยงามดีน่าใช้สุดๆครับพี่ครับแบบนี้พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวแบบนี้ครับพี่ครับนี่โอ้โห ดูพี่ๆแบบนี้เก่ากึกเลยเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34แหวนแบบนี้ครับพี่ครับแหวนหลวงปู่ดูครับพี่ครับแบบนี้ครับพี่ครับแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้พี่ๆสวยๆเลยครับพี่ครับแบบนี้วสกก็คือวัดสแกนนั่นเองครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องปี2519ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆต่อโค้ชชอช้าง1ตัวแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่นะซ่อนหางมีรอยจานที่ใต้ท้องแหวนแบบนี้ครับมีรอยจานที่ใต้ท้องแหวนแบบนี้เลยพี่ๆสวยๆน่าใช้ดีแหวนพระพุทธนะครับพี่ครับแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูวัดสแกนแบบนี้ครับพี่ครับสวยๆเลยพี่ๆครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา300 บาทนี่ใส่นิ้วชี้ได้สบายๆนะพี่นะใส่นิ้วชี้ได้สบายๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่ถอดเข้าถอดออกง่ายแบบนี้ครับครับไซส์ประมาณไซส์10นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับนี่ดูพี่ๆถอดเข้าถอดออกง่ายๆแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีด้วยแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่35พี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆจิ้งจกสาลิกาแบบนี้ครับพี่ๆครับจิ้งจกสาลิกาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ครับจิ้งจกสาลิกาแบบนี้หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งพี่ครับเลี่ยมเดิมๆแบบนี้ครับพี่ครับองค์เล็กๆนะครับพี่ๆเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เป็นงออานะครับพี่เป็นงออาแบบนี้ลองดูพี่ๆไม่แพงเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่36พี่ๆลองดูแบบนี้เบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้ข้างในเนี่ยพี่ประหลอดเต็มๆมาอยู่เลยครับพี่ครับประหลอดเต็มๆอยู่เลยพี่ๆเขย่าแบบรู้สึกวิ่งเลยครับพี่ประหลอดยังวิ่งๆเต็มๆอยู่เลยพี่ๆแบบนี้ลองดูตรงพี่น้องถักเชือกครับลงรักถักเชือกแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ครับแบบนี้พี่นี่เลยพี่ครับนี่อันนี้น่าเป็นจัมโบ้2นะพี่เนาะจัมโบ้2ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับนี่หลังยันดวงน่าจะเป็นจัมโบ้2ถ้าน้องผิดพลาดจะขออภัยเลยพี่นะผมจำไม่ได้ชอบสับสนทุกทีเลยครับไม่ว่าจัมโบ้1กับจัมโบ้2พี่ครับไม่มั่นใจแต่ว่าผมว่ายันดวงนั้นน่าเป็นจัมโบ้2นะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ครับพระปิตาหลวงปู่ดูวัดสแกเอ้ยหลวงปู่โต๊ะวัด หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพี่ครับแบบนี้ขอไปพี่ครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีจัมโบ้แต่ผมจำไม่ได้ว่าจัมโบ้1หรือจัมโบ้2แต่ผมว่าน่าจะเป็นจัมโบ้2เลยน้องพี่เนาะเป็นยันดวงแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ครับเก่าดีสวยงามดีมีการผสมเส้นเกษาด้วยครับพี่ครับแบบนี้น้องพี่เนาะลองดูครับพี่ครับนี่เนื้อปิ้นปิ้นมาด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยพี่เนื้อปิ้นปิ้นมาด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับนี่ดูนะพี่เนาะเนื้อปิ้นตกขอบมาด้านหลังแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ครับพี่ครับได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเลี่ยมมาให้เรียบร้อยพี่ๆเลี่ยมเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่เลยพี่ๆครับนิ้วมือติดคมชัดดีแบบนี้เอาไป300 บาท จัมโบ้ผมจำไม่ได้ว่าจัมโบ้1หรือจัมโบ้2นะพี่นะแบบนี้เอาไป300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับแต่คาดว่ายันดวงแบบนี้น่าจะเป็นจัมโบ้2นะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องไม่แพงเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่38รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับ ตะกรุดแบบนี้ครับพี่ๆตะกรุดเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับรักนี่เก่าจริงๆครับพี่ครับรักเก่าจริงๆแบบนี้น้องได้มาจากชัยนาทนะพี่นะตีเป็นจระเข้ขบฟันได้ไหมตีได้ครับพี่ครับแบบนี้แต่ว่าขออนุญาตไม่ตีแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้ให้เป็นไกด์แล้วกันพี่ๆครับให้เป็นไกด์ดูแล้วกันครับพี่ครับแบบนี้ว่าพี่ๆคิดเห็นว่าเหมือนกันหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้ครับพี่ๆครับส่วนตัวนะพี่ๆครับผมก็ดูว่าน่าจะใกล้เคียงกับจระเข้ขบฟันหลวงปู่ศุกร์นะครับพี่ๆครับแบบนี้เขามีหลายลายครับพี่ครับเขามีหลายลายพี่ๆหลวงปู่ศุกร์เขามีหลายลายนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆครับแต่นี้น้องขออนุญาตตีเป็นว่าไม่ทราบที่นะครับพี่ครับเป็นนะครับพี่ครับเป็นตะกั่วแบบนี้ครับพี่ครับตะกั่วถักเชือกแล้วก็ลงรักเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่ถักเชือกแล้วก็ลงรักเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ครับตะกรุดเนื้อตะกั่วแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีถักลวดลายแบบลายจระเข้ขบฟันแบบรายละเอียดแบบนี้ครับพี่ๆครับเดี๋ยวน้องวัดขนาดให้ดูพี่ๆความยาวโดยรวมน่าจะ4นิ้วนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะน่าจะ4นิ้วนะครับพี่ๆครับขออนุญาตนะพี่นะนี่เลยพี่ๆครับ4นิ้วครับพี่ครับ4นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆ4นิ้วแบบนี้ลวดลายจระเข้ขบฟันแบบรายละเอียดแบบนี้ครับพี่ครับสวยดีพี่ๆลองดูนี่ให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่งครับพี่ครับแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องนี่ครับพี่ๆครับนี่ดู ลวดลายค่อนข้างละเอียดแบบนี้ครับพี่ๆครับลวดลายค่อนข้างละเอียดแบบนี้น้องได้มาจากชัยนาทแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูครับพี่ครับแบบนี้น้องขออนุญาตตีว่าไม่ทราบที่แบบนี้ตะกรุด เนื้อตะกั่ว ถักเชือกครับถักเชือกเป็นลายแบบลายละเอียดแบบนี้นะครับลายจระเข้ของฟันรายละเอียดแบบนี้พี่ๆแล้วก็ลงรักครับพี่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีขนาด4นิ้วแบบนี้เอา500บาท ตีว่าไม่ทราบที่แบบนี้เอา500บาท โอ้โหสัญญาณกิ่งรัวๆนะครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆคลิป EP 1077 ครับพี่ๆครับ1077 พี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องให้ข้อมูลใดผิดพลาดไปน้องชายคนนี้ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่ดีด้วยนะครับพี่ๆครับก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมและเข้ามาอุดหนุนน้องครับพี่ๆครับขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆครับก็ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆแล้วเรามาเจอกันครับพี่ๆครับทุกๆวันพี่ๆครับตี 5และ4 โมงเย็นที่นี้ที่เดียวเลยครับพี่ๆช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ